สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะวันนี้ครูจะพานักเรียนทำ ขนมชั้นทุเรียนค่ะ ค่ะนักเรียนคะสูตรนะคะครูได้จดไว้ให้ข้างล่างแล้วด้วยนะคะครูจะเริ่มลงมือทำเลยนะคะเพื่อที่ว่านะคะความอร่อยจะได้ถึงมือนักเรียนเร็วขึ้นนะคะค่ะ ขนมชั้นทุเรียนมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ เราจะทำในส่วนที่ นะคะ เป็นส่วนของ ทุเรียนนะคะก็คือครูจะผสมแป้ง นะคะแป้งมันค่ะแป้งมัน100 กรัม ค่ะ และ แป้ง เท้าค่ะแป้งเท้า10 กรัมนะคะแป้งเท้า10 กรัม ค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะแป้งข้าวเจ้า20 กรัมนะคะ ค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะน้ำกะทิหัวหางรวมกัน1ถ้วยนะคะ ค่ะหัวหางรวมกัน1ถ้วยค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะนักเรียนจะใส่เกลือสัก1หยิบมือก็ได้นะคะ ค่ะจะใส่เกลือสัก1หยิบมือก็ได้ นะคะหรือจะไม่ใส่ก็ได้นี่แล้วแต่เราชอบนะผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำมากรองแล้วพักแป้งไว้ค่ะ ค่ะกรองเลยค่ะนะคะ ค่ะขอด้านข้างนะคะค่ะ กรองค่ะแล้วเราก็จะเห็นส่วนของแป้งนะคะที่ยังไม่ละลายแล้วก็ ค่ะ ใช้ตัวนั้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้ค่ะ นะคะค่ะจากนั้นนะคะครูก็จะนำแป้งไปพักไว้นะคะ แล้วเราจะมาทำในส่วนของค่ะขนมชั้น ที่เป็นทุเรียนกันนะคะ ค่ะ ชั้นที่เป็นทุเรียนแล้วก็จะใช้ ค่ะหัวกะทินะคะนักเรียนใช้หัวกะทิอยู่ที่1ถ้วย ค่ะ หัวกะทิอยู่ที่1ถ้วยนะคะ และตามด้วย ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทราย1ถ้วยค่ะ ค่ะละลายให้เข้ากันนะคะ ค่ะโดยการ เปิดไฟนะคะ ค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่ะใช้ไฟกลางค่ะต้มเลยค่ะกดไปที่ต้มนะคะแล้วก็กด power ใช่ค่ะ นะคะ ต้มให้น้ำตาลละลายและเดือดนะคะพอเดือดแล้วนะคะเรียบร้อยเราถึงจะใส่เนื้อทุเรียนนะคะ ค่ะเนื้อทุเรียนที่ให้เนี่ยครูจะใช้อยู่ประมาณ2 ช้อนนะคะ2 ช้อนถ้านักเรียนชอบกลิ่นแรงมากนะคะก็ ใช้ประมาณ3 ช้อนก็ได้นะคะแต่ครูใช้อยู่ประมาณ2 ช้อนนะคะทุเรียนที่ใช้นี่ต้องเป็นเนื้อทุเรียนที่เละๆนะคะคือเนื้อทุเรียนที่สุกมากๆนะคะที่เขาเรียกว่าปลาร้านะคะ ดังนั้นนะคะคือเนื้อทุเรียนนั้นจะหอมจะมีกลิ่นหอมมาก นะคะ ค่ะ คือเหมือนกับครูจะแนะนำว่าให้ใช้ทุเรียนงอมสุกงอม นะคะ ค่ะให้เขาเดือดฟูนะคะให้เขาเดือดฟูขึ้นมาค่ะนักเรียนสังเกตเห็นไหมพอเดือดฟูแล้วเราก็จะปิดไฟ ค่ะปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะปิดไฟนะค่ะปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็ค่อยใส่เนื้อทุเรียนลงไป ค่ะค่ะก็ละลาย ค่ะ ต้องปิดไฟก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เนื้อทุเรียนลงไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ยีเนื้อทุเรียนนะคะละลายให้ผสมเข้ากันกับส่วนของหัวกะทิกับน้ำตาลที่เราต้มนะคะ ค่ะแล้วเราก็นำมา ค่ะ นำมาเทใส่ นะคะ นำมาเทใส่ลงไป นะคะ นำมาเทใส่ลงไปผสม ค่ะ ผสมกับ แป้งนะคะแป้งขนมชั้นที่เราทำไว้นะคะ ค่ะ แล้วเรียนให้ใช้ตะกร้อมือนะคะเพราะการใช้ตะกร้อมือเนี่ยจะทำให้เนื้อของทุเรียนเนี่ยกระจาย นะคะได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะเทได้เลยค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะ เรียบร้อยนะคะทีนี้นะคะเราก็จะกระจายยีเนื้อทุเรียนนะคะเนี่ยค่ะเนื้อทุเรียนเนี่ยนะให้เข้ากับแป้งนะคะให้เข้ากับแป้งแล้ววางพักไว้ช่วงนี้เราจะเปิด ค่ะเราจะเปิดลังถึงนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะนะ ก็ ค่ะ ใส่สีด้วยดีไหมคะเพราะว่านักเรียนเห็นไหมเนี่ยสีเขาจืดนะใส่สีด้วยดีกว่าใส่สีเหลืองนะคะ ใส่สีเหลืองสีเหลืองมะนาวค่ะสีเหลืองมะนาว ค่ะสัก6 หยดค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะและตามด้วยสีส้มค่ะสีส้ม2 หยดค่ะสีส้มนะ1 2 หยดเอาละพอละ นะคะก็จะเป็นสีเหลืองทอง สวยงามมากนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะ นึ่งพิมพ์ให้ร้อนจัดนะคะ นึ่งพิมพ์ให้ร้อนจัด ค่ะยกหม้อลังถึงพิมพ์ขึ้นมาเลยเนาะ ค่ะ พิมพ์เปิดฝาลังถึงให้ดูพิมพ์หน่อยได้ไหมคะ พิมพ์นะคะครูก็ซื้อใน เน็ตนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะครูจะนึ่งพิมพ์นะคะพิมพ์เนี่ยให้ร้อนจัดนะคะเป็นพิมพ์ขนมทุเรียนนะคะชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ค่ะเห็นพิมพ์ที่ครูวางไว้เนาะ ค่ะ ค่ะ พิมพ์เล็กๆเดี๋ยวครูจะทำให้ดูแต่น้อยนะคะ ค่ะนักเรียนเห็นพิมพ์ใช่ไหมคะพิมพ์เขาจะมีร่อง เนี่ยค่ะมีร่องเนี่ยค่ะตรงนี้เราจะหยอดสีขาวนะคะเราจะหยอดสีขาวแล้วค่อยสลับด้วยสีเหลืองเมื่อสีขาวสุกแล้วเราถึงจะหยอดสีเหลืองนะคะ ค่ะ พอพิมพ์ร้อนแล้วนะคะพิมพ์เริ่มร้อนแล้วเราจะหยอดสีขาวก่อนนะคะนักเรียนแบ่งสีขาวไว้นิดนึง แบ่งสีขาวไว้นิดนึง ค่ะ ค่ะหยอดในลักษณะที่ตั้งพิมพ์นะคะ ค่ะหยอดขึ้นมาข้างบนค่ะนักเรียนไม่เห็นค่ะเห็นไหมคะหยอดสีขาวนะคะแล้วครูก็จะตั้งพิมพ์ไว้ ค่ะแล้วเราก็จะตั้งพิมพ์ไว้นะคะ ค่ะหยอดสีขาวลงตรงด้านล่างนะคะ ค่ะตรงด้านล่าง ค่ะหยอดสีขาวตรงด้านล่างนี่ค่ะ อ่ะครูจะให้ดูเห็นไหมคะจะมีสีขาวเห็นไหมที่ครูหยอดเอาไว้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนะเป็นสีขาวนะตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นะเราจะหยอดสีขาวก่อนนะคะหยอดสีขาวแล้วครูก็ตั้งพิมพ์ไว้นะ ค่ะตั้งพิมพ์ไว้ก่อนยังไม่ต้องหยอดเนื้อทุเรียนนะคะ หยอดสีขาวก็คือน้ำขนมชั้นสีขาวนะคะเนี่ยนะคะ น้ำขนมชั้นสีขาวนะเห็นใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราตั้งพิมพ์ไว้นะคะ แล้วเราก็นึ่งค่ะ นึ่งให้ชั้นสีขาวเนี่ยสุกก่อนนะคะพอชั้นสีขาวสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยหยอดสีเหลืองลงไปทีละชั้นนะคะทีละชั้นบางๆ ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะ รอนึ่งนะคะ จะใช้พิมพ์ชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะแต่พิมพ์ชิ้นใหญ่นักเรียนก็จะต้อง นึ่งนานหน่อยเนาะค่ะชิ้นใหญ่ก็จะนึ่งนานนะคะ ถ้าชิ้นเล็กก็จะนึ่งเร็วนะคะ นี่ค่ะ คือก็จะทำการนึ่งเนาะ ค่ะ ทำการนึ่ง ค่ะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ไฟกลางค่อนข้างแรงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ค่ะ ขนมชั้นนักเรียนต้องนึ่งให้สุกทุกชั้นนะคะ ต้องนึ่งให้สุกทุกชั้น ค่ะนึ่งให้สุกทุกชั้น แต่ละชั้นนะคะแล้วถึงจะหยอดชั้นต่อไปได้นะคะ ค่ะ เขาก็จะอร่อยเป็นขนมชั้นนะคะก็ต้องสุกทุกชั้นนะคะนักเรียนคะ เอาละค่ะ สีขาวเมื่อสักครู่เราหยอดลงไปนิดเดียวเองเนาะค่ะสุกแล้วก็เปิดฝานะคะ ค่ะนักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยค่ะเห็นไหมเขาไม่ไหลกลับคืนมาเนี่ยที่เราหยอดลงไปเนี่ยเขาไม่ไหลกลับคืนมาแสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะเราก็นอนพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็นอนพิมพ์ลงไปเนาะ ค่ะเอาขึ้นมาหน่อยค่ะนักเรียนจะได้เห็น ค่ะเสร็จแล้วก็นักเรียนก็หยอดสีเหลืองค่ะสีเหลืองที่เราใส่เนื้อทุเรียนเนี่ยตามลงไปค่ะ นะคะหยอดบางๆนะคะเนี่ยค่ะเกี่ยไปให้เนาะ ค่ะหยอดบางๆก็เกี่ยไปค่ะ ค่ะนะคะ หยอดบางๆ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะเราก็จะนึ่งนะคะ ให้สุกทีละชั้น นะคะ เอาละปิดฝาไว้พอชั้นนี้สุกนะคะนักเรียนก็นึ่งชั้นต่อไปพอชั้นต่อไปสุกก็นึ่งชั้นต่อไปสลับนึ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มพิมพ์นะคะ ค่ะ พอเต็มพิมพ์แล้วเนี่ยนักเรียนค่อยนะคะค่อยนำขนมออกมาวางไว้ให้เย็นนะคะ ค่ะขนมต้องเย็นนะคะขนมต้องเย็นนักเรียนถึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้นะคะ ค่ะนักเรียนทำเถอะนะคะอร่อยค่ะครูแนะนำนะนี่ครูพัฒนามาให้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าเราไม่นึ่งในลักษณะเป็นรูปทุเรียนแบบนี้เราจะนึ่ง ขนมชั้นทุเรียนในลักษณะเป็นรูปดอกไม้นะคะหรือจะเป็นรูปพิมพ์อื่นก็ได้นะคะแต่จะมีรสชาติของ ทุเรียนอยู่ค่ะนี่ครูนึ่งใส่พิมพ์ทุเรียนให้เห็นนะเพื่อที่จะเป็นแนวทางไอเดีย นะคะใส่ตู้เย็นไว้แล้วรับประทานอร่อยมากค่ะ นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน ขนมชั้นชาไทยและขนมชั้นกาแฟค่ะเดี๋ยวพบกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ